สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Thai Charms Denmark วันนี้เจอกับคุณแม่น้องข้าวในป่าสนนะคะ ต้นสนชนิดนี้มีชื่อว่า Nobilis ค่ะ Nobilis มาจากอเมริกามาไกลๆนะคะ ทุกคนดูแตกใบสวยงามมากๆเลย จากทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ รัฐออริกอนมาอยู่ที่นี่ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ใต้ต้นสนนี้ก็ก่อให้เกิดเห็ดมากมายเลยนะคะ แต่เห็ดที่รู้จักแล้วก็มาเก็บกันนะคะ มีอยู่สามเห็ดค่ะ เห็ดมันปูดำขาส้มและเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือดนั่นเองค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสภาพป่ากันนะคะ ฝนไม่ตกมาเดือนกว่า แต่เมื่อวานนี้ตกมาจึ้งหนึ่งค่ะ จึ้งหนึ่งนี่สดชื่นแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าป่าเนี่ยแห้งแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ปีนี้เราจะได้เก็บเห็ดครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อไหร่นะคะ โอ้ไม่ง่ายเลยค่ะ คือเอ่อที่ทางอื่นเขาเก็บกันไปแล้ว แต่ทางนี้ยังไม่มีเห็ดให้เก็บค่ะ ไปจ้าชมป่าค่ะ มาเลยจ้าพี่น้องจ๋านี่จ้ามาชมป่าทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์ก ป่าสนโนบิลิสค่ะ บางต้นนี่คือแตกใบอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ ก็จริงๆแล้วช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะตุ่มๆขึ้นมา แต่ตอนนี้คือใบเขาขยายหมดแล้วนะคะ สวยงามเลย นี้ต้นนี้อยู่ข้างในหน่อยนะคะ ก็แตกไม่ยาวค่ะ เมื่อกี้คุณแม่น้องข้าวยืนอยู่ตรงต้นที่เขาเจอแดดมาก เขาก็จะแตกยอดยาวมาก นี่ดูค่ะ เดี๋ยวเราโน้มกิ่งมานะคะ มองดู มองดูใต้ของเขา นี่ค่ะ มันจะเห็นความเขียวชัดเลย เขียวอ่อนกับเขียวเข้ม นี่ค่ะ เขาเริ่มเขียวเข้มมากแล้วนะคะ คือไม่ได้เป็นเขียวอ่อนๆ สีสดใสเหมือนช่วงเดือนที่แล้วค่ะ เดือนสองเดือนที่แล้วค่ะ โนบิลิสเนี่ยค่ะ ลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะของสีเงินเทาแบบนี้ ปลูกในสวนก็สวยค่ะ ปลูกไว้ตกแต่งสวน แล้วได้ใช้ใบในการตกแต่งในช่วงฤดูกาล เอ่อ เดือนธันวาคริสต์มาสนะคะ หรือใช้ใบของเขาเนี่ยปกคลุมต้นดอกไม้ที่เราปลูกไว้ในสวนไม่ว่าจะเป็นกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันความหนาวค่ะ นี่ สวย ข้างล่างความเขียวก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าความชื้นยังมีไม่เยอะพอที่จะให้เห็ดขึ้นค่ะ นี่ดูค่ะ แห้ง มอสยังแบบแห้ง มอสไม่เขียวนะคะ มอสออกโทนน้ำตาล เราเดินชมกันไปนิดหน่อยนะคะ คิดว่าไม่มีเห็ดขึ้นแน่นอน ไม่ได้กลิ่นเห็ดเลยค่ะ คือปกติเวลาเรามาเดินป่าเนี่ย เราจะได้กลิ่นไอดินไอธรรมชาตินะคะ ดู มอสแห้งค่ะ แห้งจริงๆ ปีนี้เอลนิโญจริงๆเลยนะคะ ขนาดสวนที่บ้านยังแบบต้องรดน้ำแบบทุกวันอะ แต่เราก็รดไม่ไหว แล้วก็บางอย่างเราก็วันเว้นวันประมาณเนี้ย เรามองไม่เห็นลูกสนในช่วงฤดูกาลนี้เลย ปกติแล้วถ้ามาในช่วง ฤดูใบไม้ร่วง ลูกสนจะร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ สามารถมาเก็บไปตกแต่งได้ นี้ไม่ทราบว่าเขาเก็บไปขายทั้งหมด หรือว่าสัตว์ป่ามากินแถวนี้มีกวางนะคะ มีกวางมีหนูเป็นกริสมูสนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่เนี่ยที่เขาตัดใบไม้แล้ววางทับถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดแมลงต่างๆนะคะ ที่เขาจะมากิน กินเห็ดกิน แมลงกิน เมล็ดนะคะ เมล็ดสนเขาก็น่าจะกินด้วยสัตว์บางชนิดน่ะ แล้วก็เปลือกไม้ ดูค่ะ ลำต้นของสนที่บอกว่า สีเงินเทาเขาจะออกเป็นสีนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ต้นสนโนบิลิสนี่ก็ ทนค่ะ มาอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก อ๋อ เจอแล้ว เจอ เจอลูกสนนี่ค่ะ ลูกสนนี่ที่บอกว่าอันนี้เป็นลูกที่ไม่เต็มนะ ข้างล่างเขาหักไป ที่บอกว่ามีความยาวความสูงของลูกสนน่ะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน เวลาที่เขาเป็นลูกเต็มนะคะ สวยมากๆเลย แล้วเมล็ดข้างในนี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็สนชนิดนี้นี่แหละค่ะ สามารถนำไปเพาะเมล็ด ปลูกแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะคะ สำหรับ คนที่ต้องการปลูกในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ แต่คุณแม่น้องข้าว เอ่อ ที่เพาะไว้นะคะ มันก็มีขึ้น ขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่ใช่เป็นสนของชนิดโนบิลิสนี่ค่ะ จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกับต้น ต้นคริสต์มาสเลย เพราะว่าโนบิลิสนี่ใบของเขาเนี่ย มันไม่เหมือนกับใบต้นคริสต์มาสทุกคนดูค่ะ ใบของเขาละเอียดยิบแบบนี้ คือสนนี่ก็จะเป็นใบเดียวเนาะ เป็นพืชใบเดียวเนี่ยค่ะ นี่ แบบนี้ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่รู้นะว่าป่าของประเทศเดนมาร์กมีกี่ชนิดนะคะ ป่าบ้านเราเมืองไทยนี่ที่เขาเราเคยได้ยินก็จะมีป่าเต็งป่าลังป่าดิบชื้นป่าเบญจพรรณอุ้ยมีตั้งหลายป่าเนาะบ้านเรานะแต่ว่าที่ประเทศเดนมาร์กนี่มีป่าอยู่สองชนิดก็คือป่าผลัดใบแล้วก็ป่าใบเดี่ยวแบบเนี้ยปลาไอ <laughs> พูดผิดแล้วนะ ป่าผลัดใบก็จะเป็นลิวแถะนะคะ ชื่อ แล้วก็สนใบเดี่ยวหรือป่าที่ใบเขาไม่ได้ร่วงหรือใบใบเดี่ยวแบบเนี้ย เรียกว่าโนลนะคะ โนลแถะเนี่ยดูใบสีมันเป็นใบใบเดี่ยวใบใบแบบเนี้ย แบบนี้คือโนลแถะนะคะ ก็จะเป็นป่าสนนั่นเองค่ะตรงนี้อยู่ไม่ไกลเมืองค่ะ ก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายนะคะ ถนนก็สามารถไปผ่านไปอีกเมืองหนึ่งได้ แล้วก็มีคนปั่นจักรยานด้วยค่ะ อ่า พาสุนัขมาเดิน โอ้ย ตอนนี้นะ ยุงบิน ยุงกัดแพ้ยุงนะ ยุงกัดแบบเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะกลับไปเข้าเมืองแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว คือแบบสุดยอดคันไปหมดเลยค่ะ มัน มันเจาะทะลุ มีคนปั่นจักรยานหรือว่าอะไรอ่ะ เสียงดังไปทางนู้น โอ้ย ยุง ยุงค่ะ ยุงเจาะทะลุกางเกงค่ะ คือตอนนี้หน้าร้อนเราก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรหนานะ แล้วก็ไม่ได้ใส่แบบไอ้ที่กันแมลงมาเนาะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเดินป่าดูคุณแม่ข้าวใส่ ใส่แบบนี้มา นี่ก็คือเราจะมารับเด็กๆนะคะ ลูกไปเล่นที่บ้านนะคะ ก็คือที่นี่เขาจะมีกลุ่มจัดกลุ่มเป็นกิจกรรมนะคะ เพื่อให้เด็กได้ทำความรู้จักได้เล่นด้วยกันนั่นเอง หลังจากที่มีโรคระบาดเนาะ สามปีที่ผ่านมานี่ก็คือ อืม เราก็ระมัดระวังกันใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปเยี่ยมกันและกันอะไรประมาณเนี้ย เด็กๆก็ไม่ได้เล่นด้วยกัน ก็ทำให้เด็กๆเนี่ยความสนิทสนมหรือว่า การทำกิจกรรมการพูดคุยในชั้นเรียนเนี่ยเด็กๆก็ไม่ ไม่ค่อยจะได้ สนิทกันว่างั้นเถอะไม่ได้รู้จักกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโครงการหลังจาก โรคระบาดโควิดนะคะ ก็ตามโรงเรียนเขาก็จัด ให้มีนโยบายแบบนี้ค่ะ ห้องหนึ่งก็เป็น สี่กลุ่ม น้องข้าวก็อยู่ที่กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มหนึ่งก็เด็กสี่คนนะคะ ก็ วนกันไปค่ะ เดือนละครั้งก็คือ ไป เด็กๆก็ไปเล่นบ้านเด็กคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วนไป ตอนนี้ ก็เป็น ครั้งที่สามนะคะ ที่กลุ่มของน้องข้าวเล่น กับเพื่อน ก็จะมาที่บ้านประมาณนี้ คุณแม่น้องข้าวก็เลยมีเวลาค่ะ มาเดินป่าเลยพาทุกคนพี่ๆน้องๆมาชมป่า อ่า ป่าสนแห้งอยู่จ้ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจบกันตรงนี้เราเดินออกไปที่ถนนค่ะ ไม่ไหวจ้ะ ขนาดฝนไม่ตกนะ ยุงอย่างเยอะเลย